ไปหาลูกค้าหน่อย
ลูกค้ามารอถ่ายรูปจากนครสวรรค์มารอตั้งแต่เช้าแล้ว
นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนกันครับผม
มาจากโคราชค่ะ
มาจากโคราช
เนี่ยพี่เขามาจากนครสวรรค์
มาจากนครสวรรค์เลย
ใช่
โอ้โหมาไกลเท่าไหร่
บอกให้กลับตั้งแต่เมื่อเช้าก็ไม่กลับ
เออ
ยังมา
บอกว่ามาเที่ยงนะรอได้ไหมถ่ายรูปบอกรอได้
เออ
รอได้
โอ้ยมาไกลโพด
เพราะว่ารอบรอบนี้มารอบที่สองแล้ว
ผมมาสองรอบรอบที่สอง
มารอบที่สองแล้ว
ใช่ค่ะรอบนั้น
ได้รถยัง
อ่า
ยัง
ยัง
กำลังดำเนินการ
ติดอะไรพี่หนูนา
กำลังดำเนินการ
ติดตอนนี้
ยังยัง
กำลังออเดอร์รถค่ะ
อ๋อโอเค
เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ
รอรถรอรถ
อ๋อโอเคโอเคดูเป็นรถตัวไหนไว้ครับ
อ่าตัว Prerunner
Prerunner
Prerunner ใช่ค่ะ เป็นรีโวสี่ประตู
สี่ประตูครับ
สี่ประตูออโต้
ครับ
ออโต้ค่ะ
ปีอะไร
ปีน้องหาประมาณปียี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะ
ตอนนี้มากำลัง
อ๋อ
ไม่ไม่เกินยี่สิบใช่
ไหลเข้ามาแล้ว
กำลังไหลเข้ามาครับตอนนี้ขายดีมากตัวปีนี้ นะแต่รับประกันดูให้อย่างดี
ครับ
นะไม่พลาดแน่นอนแล้วเดี๋ยวส่งสเปคส่งอะไรให้แล้วเดี๋ยวเอาไปส่งให้
เดี๋ยวรอบนี้ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องรอบที่สามไม่ต้องมาแล้วนะ
เนาะ อ่า
ก็อยาก
เดี๋ยวจะ
อยากมาหาไม่ได้รอบ
<laughs> อ๋อได้
เอ้ยได้ได้ได้เลย
อยากมาหาได้
ขับมากินข้าวเล่นๆก็ได้
เออเกรงใจ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวจะไป
ไปกินข้าวสองรอบแล้วเนี่ย
สองรอบ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างครับดูแลดีไหม
พอคันนี้เสร็จ
ดูแลดี
พอคันนี้เสร็จ
ดี
ค่ะ
นะ
ก็จะเป็นรถเก๋งต่อค่ะ
อ๋อ
รถเก๋ง
ใช่ค่ะน้องพยาบาลใช่ค่ะ
ของของพี่เขา อ๋อเป็นรถเก๋ง
ของสาว
ลูกสาว
ของหลานครับ
อ๋อครับ
แล้วอยากได้อยู่
อยากได้อยู่
แล้วแล้วดูยังดูไว้ยัง
อยากได้
ต้องเอาตัวเข้ามาดูเอง
เดี๋ยวต้องหา
หาหาราคาเท่าไหร่
อืมยังไม่ได้คุยกับเขา
สามแสนกว่าเดี๋ยวรอเลยผมซื้อมาสิบสี่คัน
เอา
มี Vios Vios น่าจะมีสักสิบคันแล้วก็มี City ประมาณสักสี่ห้าคัน เดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้จ่ายตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวรถน่าจะมาวันพฤหัสวันพุธพฤหัส
เดี๋ยวต้องคุยกับเขาอีกทีจ้ะ
เข้ามาดูได้เข้ามาดูได้เลยเนาะเดี๋ยวดูแลพิเศษให้นะครับ
ค่อยว่ากัน
แล้วนี่กลับกลับนี่กลับโคราชนี่กลับนครสวรรค์เลย
เดี๋ยวกลับไปเอารถที่โคราช
ไม่กลับโคราชพร้อมกันก่อน
ไป
อ๋อ
ก็มา
เอารถที่
เขาอยู่นคร
มาคนเดียวมา
โคราชซื้อ
เอ้ย
คนน้อง
รถกลับไป
รถพี่เขา
ลูก
กลับโคราชก่อนแล้วก็ไปนครสวรรค์
อยู่โคราช
ครับ
ได้
ก็
รถจอดอยู่
อ๋อ
รถจอดอยู่นู่น
รถจอดอยู่นู่น รถเก่ายัง
รถมีไหน
ก็
บีสิบห้าครับ
ประมาณสิบ
ปีที่
วีโก้
ปีได้มั้ง
โอ้เก่าอะนะ
อุ้ยยังใหม่แอมเลยใช้คนเดียว
เออ
รถใช้
ไม่สึก
เออ
คนเดียว
หรอ
มามาเปลี่ยนรถที่นี่ไหมสักคันไป ชอบคันไหนเดี๋ยวดูให้ปะ นะ ได้ได้ไม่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 ไปไหนเลย
ไม่ไม่เปลี่ยนใจแล้ว
มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้เห็นรอถ่ายรูปจะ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 เดินทางกลับแล้วเนี่ยรออย่างเดียวรอถ่ายรูปเดี๋ยว
มามาตรงไหนมามาเลย โอ้ยมึงก็ไม่โทรบอกกูกูจะได้รีบหน่อย
ก็รอตั้งแต่เช้าก็บอก
ไม่เป็นไรเพราะว่าทำเรื่องนู้นนั่นนี่เพิ่งเสร็จค่ะ
ครับครับ ได้เลยได้เลย มาเลยเอาตรงไหนก่อนเอาทีละคนก่อนหรือยังไงหรือแบบไหน
มาทีละคนเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวเอากล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
สวยมาก
อ่ากล้องนี้กล้องนี้
เซลล์เขาสั่งข้าวให้กินกี่รอบแล้ว
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
รอเอาอีกรอบไหม ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะ
เป็นไรพี่เขาเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว
ครับผม
ไฟแดน
พี่เขาดูพี่ประมาณร้อยรอบวันหนึ่ง
ครับ
เนี่ยร้อยรอบวัน
เกือบ
ตื่น
หนึ่ง
สองแสน
มาก็ดู
ได้
มาด้าสอง
นอนก็ดูดู
เดี๋ยวผมดูให้พี่ส่งรูปมา
ดูจะเป็นแฟนพี่พิเศษอยู่แล้ว
มีรูปไหมเดี๋ยวกลับมา
ครับ
น่ะ
เดี๋ยวพี่เขาจะดูรถบัสด้าติดติดไฟแนนซ์อยู่
ครับ
อยากจะขายหรืออยากจะ turn หรือแบบไหน
อ่า ถ้า นั่นก็จะให้ปิดเนาะ
จะให้ปิดให้
ให้ปิด
ยอด
อ่าลอง
ค่ะบอส
ปิดไฟแนนซ์
ลอง
วันนั้นพี่แบงค์
เหลือเท่าไหร่
ให้ให้ตีราคาให้ดูราคา
ตีราคาแล้วค่ะ
อ๋อ
ให้ก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมตีราคาให้แล้วผมแจ้งบอก
อ่า
เนาะ อ่ะโอเค
วันนั้นเราเช็คปิดบัญชีใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่า ปิด
ยอดปิดกับยอดตีเข้าเท่ากันเลยค่ะบอสแสนเจ็ดกว่ากว่า
อ๋อ
อืม
อ๋อ โอเค
ค่ะ ค่ะ
คือพี่พี่อยากจะปิดภาระเฉย
ใช่ค่ะตัวนั้นอยากติดภาระ
อย่าปิดตัวนั้นแล้วก็เอาตัวใหม่
ๆอืม
เอาตัวนี้ค่ะนี่พี่สาวให้พี่สาวเป็นผู้เช่าซื้อทอง
อ่าได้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  อ่ะงั้นก็พี่หนูนาเอามาเสนอผมแล้วกัน ถ้าเกิดจบแล้วก็เอามานะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะบอส
โอเค แล้วเดี๋ยวคันใหม่ผมดูให้
ได้ค่ะ
นะโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยนะ
เดินทางปลอดภัย
โชคดีเฮงๆรวยๆ นะครับ ลูกค้ามาจากนครสวรรค์มาจากโคราชนะครับ ก็รอผมนะฮะ มึงก็ไปโทรบอกกูเลยว่าลูกค้ามารอไอ้ห่า อ่ะโอเคครับ ฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คนแท้ครับ นึกจะซื้อรถนึกถึงบิ๊กสระแก้วครับ สวัสดีครับ